ส่งงานครับ Accord G9 2.0 นะครับ คันนี้จูนน้ำมัน e85 นะครับ คันนี้เข้ามาจากโปร 5,000 นะครับ มี ตั้งวาล์วล้างดินล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ กล่องหลักใช้งานน้ำมัน e85 นะครับ ก็ Accord CRV นะครับ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ เครื่อง 2.0 นะฮะ อันนี้เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะครับ รอบไม่กระติก รอบไม่กระดิกเลย ไม่ใช่กระติก <laughs> นะฮะ แล้วก็อุ้ยคันนี้ แทบไม่สั่นเลยอะ โห นิ่งมาก นะฮะ คือ Accord กับ CRV จะมีปัญหาเรื่องเดินเบาสั่นนะ 2.0 จะหนักกว่า 2.4 นะฮะ อ่ะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFY Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะครับ R20 ก็แรงได้ แต่คันนี้น่าจะไม่มี cat นะ น่าจะโดนทะลวงออกมานะฮะ เสียงไอเสียงมันลั่นเลย อันนี้ท่อเดิมล้อเดิมนะ มา speed test เปิดแอร์ เกียร์ D นะครับ แอร์ความเย็นเย็นสุดนะฮะ ไป 2.0 มีเรื่องลิ้นหรี่ด้วย ปลดให้ครบหมดแล้วนะครับ 2.0 นี่ลิ้นหรี่น่าเกลียดมากอะ เป็นไง อันนี้น้ำมัน E85 นะครับ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen 9 2.0 นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะ แล้วก็ P-Tuned จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ แล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง 7 นะครับ ที่คลอง 7 ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะครับ service maintenance ทั่วไปที่คลอง 7 ผมไม่ได้รับนะฮะ แล้วก็มีจูนนอกสถานที่นะครับ ไปหมดนะฮะ บวกค่าเดินทางรวมยันจูนแก๊สด้วยนะครับ แก๊สก็มีจูนนอกสถานที่นะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ YouTube Facebook Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ทั้ง 3 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะ โอเค ก็ รถที่จูนกับผมนะฮะ แนะนำตั้งวาล์วทุก 50,000 โลนะครับ หลังจากตั้งวาล์วผมก็จะจูนเก็บให้ฟรีตลอดนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ G9 2.0 นะครับ เดิมทุกอย่างนะครับ แคทน่าจะโดนทะลวงไปนะฮะ น้ำมัน e85 นะครับ ขอบคุณครับ